ครับ สวัสดีครับผม ไม่ได้เจอกันนานนะครับ วันนี้ก็ วันนี้ก็เอา พระกิ่งนะครับผม พระกริ่งวัดสุทัศน์ครับผม สังฆราชแพรนะฮะ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับว่า อันนี้คงจะเป็นยุคต้นๆนะครับผม แต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผมว่า พระกิ่งองค์นี้ ชื่อรุ่นอะไรนะครับ ก็ท่านก็คงจะ สร้างหลายรุ่นนะครับผม เดี๋ยวมาส่องให้ดูนะครับว่าความสวยงามนะครับผม ดูเนื้อหาสาระ อ่านะฮะ ครับพระองค์นี้ก็ กลับนะครับผม เนื้อกลับนะครับผม ดูครับ ธรรมชาตินะครับสีผิวองค์พระนะครับผม สังเกตนะครับผมพระ พระไม่ใช่จะกลับดำไปทั่วทั้งองค์นะครับผม ในองค์พระก็จะมีจุด เดี๋ยวผมส่องให้ดูเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับผม แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวซูมให้ดู อ่าเนี่ยฮะ ครับ รู้ชัดเปล่านะ ครับในองค์พระนะครับผม จะมีจุดเหลือง เหลืองแดงส้มนะครับผมอ่าเหลืองส้มมาแล้วกันนะครับ เนี่ยเหลืองส้มนะพวกองค์พระนะครับผม เนื่องจากการ พระมีการผสมเนื้อทองแดงนะครับผม ดีบุกสังกะสีนะครับ อันนี้เป็นเนื้อสำริดนะครับผม ครับโลหะต่างๆที่ มีในตำรานะครับผม ของสายวัดสุทัศน์นะครับผม ของสังฆราชแพร จะมีสูตรของเขาอยู่นะครับผม นี่ฮะ จะมีศาสตร์แดงๆนะครับนี่ครับคราบขี้เบ้านะครับผมคราบ รอยตะกันนะครับ อ่ะนี่ครับ รอยอุดกิ่งนะครับผมจะเป็นเนื้อเดียวกันจะใช้โลหะเดียวกันนะครับผม จะใช้โลหะเดียวกัน ในการมาอุดกิ่งนะครับ เนี่ย ร่องรอยธรรมชาติอ่า เนี่ย ครับอันนี้เป็นก้นถ้วยนะครับผม ก้นถ้วย ไม่รู้ชัดเจนป่ะนะ พระกริ่งวัดสุทัศน์นะครับผม พระกริ่งวัดสุทัศน์นะครับท่านสร้างหลายรุ่นครับ แล้วก็ปริมาณการสร้างก็เท่าที่เราทราบกันนะครับผมว่า สร้างไม่ค่อยแต่ละรุ่นสร้างไม่ค่อยเยอะนะครับผม ก็เลยเป็นกลายเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ก็นานๆฮะจะหลุดมา ครับ ส่วนมากพระพวกนี้ครับจะหลุดกับพวกชาวบ้านนะครับผม หลุดกับชาวบ้านนะฮะ <coughs> จามนะ นะ รู้ชัดเจนเปล่านะ อ่าเนี่ยฮะ องค์พระครับจะมีเนื้อ เป็นจุดแดงจุดส้มเป็นจ้ำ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 นะครับเนี่ยฮะ จะมองดูไกลๆจะดำนะครับผมอ่าดูฮะ นี่ฮะ มองดูไกลๆเหมือนกับเนื้อกลับดำนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นปิดตาของหลวงพ่อทับวัดทอง อ่าเนื้อปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริดนะครับผมถ้ามองดูไกลๆจะกลายจะเหมือนกับเนื้อกลับดำนะครับผม แต่ถ้าเอาเรามาดูส่องดูใกล้ๆกันจะมีจุดแดง จุดส้มจุดเหลืองครับเป็นจ้ำเป็นจ้ำเป็นจ้ำขององค์พระนะครับผม ก็เนื่องจากที่ท่านคงจะใช้สูตรการผสมโลหะนะครับผม ด้วยสภาพที่พระนะครับผม พระที่ มีความเก่าอายุร้อยกว่าปีนะฮะก็ ก็เรียกว่ากลับโลหะตายนะครับผมก็เรียกว่าโลหะกลับคืนสู่สภาพนะฮะ นะครับผม ก็ ผมพบเจอเยอะอยู่นะครับผมที่ของพระกิ่งสุทัศน์นะครับ ก็ส่วนมากก็จะหลุดกับชาวบ้านนะครับผม หลุดมา เดี๋ยวผมส่องดูนะครับผมเนี่ย นะฮะ เขาจะเป็นศาสตร์เหลืองส้มเหลืองส้มนะครับผม เนี่ยอันนี้เป็นรอย อันนี้รอยตามมดนะครับผม เนี่ย รอยตามมด ก็คงจะเอาพอหล่อเสร็จก็คงจะเอามาขัดผิวกันนะครับผม มาขัดเอามาแต่งกัน องค์นี้ไม่ได้ลงไม่ลงไม่ได้ อันนี้ครับนี่ดูการตอกตอกนะครับผม ตอก เนื่องจากการหล่อที่ไม่มีความคมชัดนะครับผมก็เลยเอามาตอกดูครับ ดูข้างหลังนะธรรมชาตินะครับผม ดู ธรรมชาติ องค์นี้ถือว่าสวยนะครับ สวย สวย วันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมกับเรามาชม ผมเพิ่งได้มานะครับผมพระกริ่งวัดสุทัศน์นะครับผม อของสังฆราชแพรนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ พบเจอน้อยนะครับผมแต่แต่ผมก็ เป็นพระที่ลึกลับนะครับผม คนส่วนมากก็ จะมองข้ามนะครับผมก็เลยได้แบ่งปันมา ในราคาของชาวบ้านนะครับผม อ่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับผมครับสวัสดีครับ